เวลาที่เรานำเสนอภาพสื่อของเราไม่ว่าจะคลิปวิดีโอหรือรูปภาพ เป็นรูปภาพที่ไม่มีคุณภาพ หรือเป็นคลิปวิดีโอที่ไม่มีคุณภาพ ไม่มีคุณภาพยังไงคือภาพมันเบลอนะคะ ภาพไม่ชัด แสงไม่ได้ ถ่ายมุมไม่ครบ สีไม่สวยนะคะ สีไม่สด ภาพธรรมดาธรรมดามากๆเลย นั่นแหละ พอลูกค้าเห็นต่อให้สินค้าของเราอ่ะมันดีแค่ไหน มันผลิตมาจากแบบวัตถุดิบจากเมืองนอก วัตถุดิบจากอะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็นหนึ่งเดียวในโลก แต่ว่าภาพมันไม่สวยอ่ะทุกคนเก็ตป่ะนะคะ คือคนอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เวลาที่ลูกค้าจะหยุดดูก่อนที่เขาจะซื้อสินค้าเรานะคะ เขาจะหยุดดูก่อนดูภาพสินค้าก่อนว่ามันใช่ไหม มันสวยไหม มันโดนไหม มันหยุดสายตาเขาได้ไหม หลังจากนั้นมาเขาค่อยไปดูเนื้อหารายละเอียดว่าอันเนี้ยมันเหมาะกับเขาไหม มันตรงปกไหมโน่นนี่นั่นนะคะ เพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ ขายสินค้าถ้ามีภาพสวยนะคะ เขาเรียกว่าอะไร ภาพสวย ภาพดี ดูดี มีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราถ่ายภาพไม่สวย แนะนำเลยนะคะ ภาพสินค้าไปหาช่าง หาช่างถ่ายรูปงานกราฟิกดีๆนะคะ แล้วให้เขาถ่ายรูปสินค้าของเราให้สวยไปเลย หรือถ้าเราอยากจะประหยัดงบหน่อย เราก็ไปเรียนรู้ในเรื่องของเทคนิคการถ่ายภาพถ่ายคลิปยังไงให้มันสวย ให้มันหยุดสายตาคนได้ แล้วมันจะเป็นการอัปเกรดราคา หรือว่าอัปเกรดสินค้าของเรา แล้วมันก็จะขายง่ายนะคะ ใครที่ยังแบบทำภาพไม่สวย ทำแสงไม่สวย ถ่ายมุมไม่ครบนะคะ ไม่ว่าจะคลิปวิดีโอหรือรูปภาพสินค้า ถ้าใครยังทำไม่สวย อันนี้บอกเลย ต่อให้มีสินค้ามาจากดาวอังคารก็ขายไม่ได้ พอขายไม่ได้ทำไง ลูกค้าไปซื้อสินค้าที่อื่น ไปซื้อร้านอื่น เห็นไหมคะทุกคน